กฤษฎา สมคะเน มือตบหัวเสาชายทีมชาติไทย ฟาดเดือด หลังลูกยางสาวไทยแพ้เยอรมนี ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เอฟ ไอ วี บี Volleyball Women World Championship ที่เนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย การแข่งขันรอบ สอง กลุ่ม F นัดที่ สอง ที่ผ่านมา วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แพ้ทีมชาติเยอรมนีไป หนึ่งต่อสาม เซต ซึ่งผลงานของนักตบสาวไทยแข่งไปแล้ว เจ็ด เกม ชนะ สี่ แพ้ สาม ได้ สิบสี่ เซต เสีย สิบสาม เซต มี สิบ แต้ม โดยหลังจากเกมดังกล่าว ชาวเน็ตต่างก็พากันพูดถึงการแข่งขันนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งโค้ชคีย์บอร์ด หลายคนก็ได้ต่อว่าตัวนักกีฬาและสตาฟโค้ชที่ทำให้ผลงานการแข่งขันไม่ได้ดั่งใจ ด้านแฟนวอลเลย์บอลอีกหลายคนก็ให้กำลังใจ เข้าใจถึงสิ่งที่นักกีฬาและสตาฟโค้ชต้องเจอ รวมไปถึงทางด้านกฤษฎา สมคะเน นักวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กหลังจบเกมดังกล่าว ระบุว่าขอฝากสมาคมไม่ต้องเปิดเรียนโค้ชหรอก ช่วยเปิดสมัครโค้ชโซเชียลดีกว่า แก้เกมเก่ง ทำไมไม่เล่นแบบนี้ ทำไมเปลี่ยนคนนี้ออก ทำไมไม่ใช้คนนี้ ทำไม ตลก ตบปากเพี้ยๆนะ ซึ่งกฤษณะสมคะเนติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด และเขาเคยคว้าแชมป์ซีเกมมาแล้ว สี่ สมัย ทางด้านโค้ชด่วนก็ได้ให้สัมภาษณ์กล่าวว่า ถือเป็นเกมที่หนักมากสำหรับเรา เพราะเยอรมนีค่อนข้างเร็วและหนักมาก ในเรื่องของการตีและการบล็อก เรามาปรับได้ในเซตที่ สาม ในเรื่องของการกระบวนการที่สามารถลุกแบบผสมในแบบที่ต้องการได้ ประกอบกับเซตสามและเซตสี่ บอลมันเข้าเลยทำให้เราเล่นรูปแบบของเราที่เราอยากเล่นได้ แต่ต้องยอมรับว่าเขาเสิร์ฟได้ดีมากวันนี้ ทำลายเกมของเราได้ ทำให้เราเล่นค่อนข้างยาก แล้วก็เราเกิดข้อผิดพลาดเองในเรื่องการเสิร์ฟ และกระบวนการสื่อสาร ทำให้แพ้ไปในเกมนี้ นอกจากนี้โค้ชด่วนระบุอีกว่าอีกสองนัดที่เหลือเป็นเกมที่หนักทั้งคู่ สนามนี้ถือว่าเด็กๆเราได้เรียนรู้ ก็ต้องยอมรับว่าแต่ละทีมเป็นทีมที่หนักและดีของยุโรปเลย พวกเราเองก็พยายามที่จะต่อสู้กับพวกเขาอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดๆ ถึงร่างกายนักกีฬาจะล้าหน่อย แต่ก็จำเป็นที่จะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์มุ่งหน้าต่อไป เพื่อจะทำให้เด็กชุดนี้สามารถที่จะเดินไปสู่เป้าหมายยิ่งใหญ่ที่เราหวังไว้ได้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไป วอลเลย์บอลหญิงไทยรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ไทยพบกับเซอร์เบีย ในวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองทุ่ม สามารถชมการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลช่อง Workpoint ยี่สิบสาม และ เอ ไอ เอส Play